ทุกคน ตอนนี้เจอน้องอยู่ใต้ท้องรถนะคะ เอารถมาล้าง แล้วน้องน่าจะโดนเหยียบหรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้ตรงนี้นะคะ น้องน่าจะบินไม่ได้แล้วอ่ะ น้องน่าจะปีกหัก เมื่อกี้ได้ดูคลิปเขาก็บอกว่า ต้องให้น้องอยู่ในสถานที่เล็กๆ เพื่อที่จะไม่ได้ให้บิน แล้วก็จะต้องอยู่ในแบบเงียบๆ เขาจะได้ไม่แตกตื่น แล้วก็เจ็บมากกว่าเดิมนะคะ ก็ลินจะปล่อยให้น้องเขาอยู่ในรถนี้ก่อน เพราะว่าเมื่อกี้ให้กินน้ำแล้ว กินแบบเหมือนหิวน้ำมากอะ่ะ ก็เลย เดี๋ยวจะให้น้องอยู่ตรงนี้ก่อน ก็จะเอาน้องไว้ในรถนี้ก่อนนะคะ รอว่าจะทำยังไงแต่ให้น้องกินน้ำไปแล้ว น้องเจ็บ เดี๋ยวจะคุยกันกับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเขาก็รักสัตว์เยอะมาก เมื่อสักครู่ดูคลิปในการดูแลนกปีกหักเบื้องต้นเนี่ย เขาบอกว่าอย่าให้น้องอยู่ในสถานที่กว้างเนาะ ก็จะให้อยู่ในกล่อง แต่ว่าในรถตอนเนี้ย โอเค รถมันเงียบ แล้วก็ไม่ใหญ่มาก ก็ให้น้องอยู่ก่อน เดี๋ยวจะดูว่าจะทำยังไงต่อ ถ้าจะพาไปหาหมอ ผ่าตัดคงไม่ได้ใช้อะไรเยอะหรอก เพราะว่าเป็นนกอะเนาะ อาจจะต้องใช้หมอเชี่ยวชาญเรื่องปีกนก นิดนึงว่าจะทำให้เขาบินกลับไปบินได้เหมือนเดิมไหม หรือว่าถ้าเขาบินไม่ได้เหมือนเดิม ก็จะต้องดูแลเขาไปแบบนี้จนกระทั่งเขาแบบนั่นแหละเนาะ ก็อาจจะซื้อกรงให้อยู่ หรือยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง คือปล่อยไม่ได้จริงๆ เอารถมาล้างแล้วก็เหมือนเขารู้อะเหมือนเขานิ่งนะเวลาไม่มีใคร แต่พอเราจะเอารถมาเอารถอะไปอะเหมือนเขาแบบกระดึ๊บตัวเองออกมาจากใต้ท้องรถแล้วเราเห็น เราก็เลยจับน้องอุ้มน้องไว้แล้วน้องพยายามบิน ซึ่งน้องเดินไม่ได้ น้องหงายตัวแล้วก็ไถไถไถตัวเองอะซึ่งเราน่าจะแบบ เราก็เลยจับเฉพาะตัวน้องไว้ ไม่ให้น้องขยับอีก เพราะว่าเลือดออกเนี่ย ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย เดี๋ยวอาจจะรอเพื่อนอีกคนนึงมา ว่าจะยังไง มันก็จะมีคลินิกสัตว์ 24 ชั่วโมงอะแหละ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน เพื่อนอีกคนนึงก็สุดยอด เดี๋ยวอัปเดตนะคะ สงสารน้องเนี่ยก็พยายามปล่อย เดี๋ยวนะ เปิดไฟ ก็พยายามปล่อยให้น้องอยู่ในรถนี่แหละ มีอากาศอยู่ หนูอยู่นี่ก่อนนะคะ นี่แผลน้อง อยู่นี่ก่อนนะลูก ดูมีดงมีดินไถเถยด้วยไม่กล้าจับตอนนี้เพราะว่าถ้าเราจับตอนนี้ปั๊บเดี๋ยวน้องดิ้น ไม่ได้น่าจะไม่ได้โดนกัดอะแต่เป็นแนวแบบว่า เหมือนไถหรือโดน เหยียบก็ไม่รู้อะคนที่เขาเอารถมาจอดอะ คนที่เขาเอารถมาจอดตอนที่ล้างเสร็จแล้วอะเขาคงไม่เห็นแล้วเหมือนกับ เหยียบน้องหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าชนเขาหรือไม่จริงๆนกมันน่าจะบินหนีถูกไหมไม่รู้อาการไหนเหมือนกันแต่ที่เรารู้คือว่า ช่วยนกนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวจะอัปเดตน้องนะคะ